เข้ามาช่วย โดยเฉพาะคนที่เข้ามาช่วยฟรี อาจกระทบต่อรายได้ อาจกระทบต่อรายได้ของตัวเอง จึงนำไปสู่การโต้เถียงและความรุนแรงในที่สุด ตอนน้ำไม่ท่วมมันก็ตีกันทุกวัน ผมเคยไปทำงานเขตนั้น ใช่เลยค่ะ ขายข้าวกล่องกล่องละ 400 โอ้โห คุณนรชัยบอกว่าผมก็มีแต่ไม่ควรใช้ครับ ก็ใช่ไง ใช่ไง ใครใครใครก็มีค่ะ เดี๋ยวนี้ปืนก็พกกันได้ง่ายนะ แต่การไปยิงโป้งป้างใส่เนี่ยมันก็ไม่ควรถูกไหม อ่ะที่บิ๊กโจ๊กพูดก็คือว่าเขาโมโห การช่วยเหลือรัฐมันไม่ช่วยเหลืออย่างทั่วถึง ใช่ไหมที่บิ๊กโจ๊กพูด แต่ว่าอันนี้เพจนี้บอกว่ามันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องจุดหลักคือเป็นเรื่องของธุรกิจรับเรือคนในพื้นที่น้ำท่วม อ่ะโอเค ทุกท่านช่วยกันฟังช่วยกัน แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวทยอยพูดนะ ทั้งเรื่องศพผู้เสียชีวิตกี่รายแล้วทั้งหลาย ๆ เรื่องนะ แต่ค่อยๆดูกันไปทีละเรื่องเนาะถ้าไปคุยเรื่องอื่นมันก็จะ เอาเรื่องนี้ก่อน เอาเรื่องเขต8ก่อน เรื่องเขต8ก่อน นะจ๊ะขอแสดงความคิดเห็นกันที่ให้มันตรงประเด็นด้วยเนาะถูกไหมนะเอานะเอานะ โอเค เพจนี้เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยจุดขัดแย้งมันไม่ใช่ ผู้ประสบภัยโมโหหิว คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องซึ่งหน้าธรรมดา แต่มันเป็นจุดขัดแย้งค่ะ มันเป็นจุดขัดแย้งหลักคือธุรกิจรับเรือ คนที่เกิดน้ำท่วม มันจะมีคนที่ไปเอาเรือมา แล้วตกลงกันในราคาสูงรอบละ 50,000 บาท ทำให้ผู้ประกอบการบางรายมองว่าการที่กู้ภัยเข้ามาช่วยฟรีๆมันอาจจะกระทบต่อรายได้ของตัวเอง จึงนำไปสู่การโต้เถียงและความรุนแรงในที่สุด บอกแบบนี้ เข้าใจไหมเข้าใจไหม มันมีคนทำธุรกิจเกี่ยวกับรับ คนที่ประสบภัยเนี่ยออกไปเป็นกู้ภัยอะนะไม่รู้กู้ภัยหรือเขาเรียกว่าอะไรมาทำธุรกิจเนี่ย แล้วตกลงกันที่ 50,000 บาทต่อครั้ง ปรากฏว่ากู้ภัยที่มาช่วยประชาชนฟรีๆอ่ะ ไม่ได้มาด้วยใจล้วนๆอาจจะต่างพื้นที่หรือจะอะไรก็ไม่รู้เข้ามาช่วย ไอคนที่เคยได้รายได้สูงๆตกลงกันรอบละ 50,000 อ้าวอันนี้มาช่วยฟรีเขาก็ต้องเลือกไปที่ฟรีถูกไหมคนที่ประสบภัยน้ำท่วมเขาก็ต้องไปเลือกที่ฟรีแล้วคนเหล่านี้มาด้วยใจกลายเป็นว่าไอ้พวกที่ไปตกลงได้รายได้สูงๆเนี่ยไม่พอใจกับกู้ภัยที่มาช่วยฟรีสิ เลยสู่การโต้เถียงและมีความรุนแรง ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยในครั้งนี้ทำให้เห็นว่าปัญหามันไม่ได้เกิดจากอารมณ์ส่วนตัวของผู้ประสบภัยแต่มันมีผลประโยชน์ด้านธุรกิจอยู่เบื้องหลังและเป็นเหตุให้เกิดการปะทะกันกับกู้ภัย อ้าวถ้าฟังแบบนี้นั่นก็แสดงว่า คนที่ยิงปืนไม่ใช่ผู้ประสบเหตุคนที่ยิงปืนคือกู้ภัยกับกู้ภัยสิ ใช่ไม่ใช่ ถ้าฟังแบบนี้นั่นคือกู้ภัย ที่ขาดรายได้จากการจะไปตกลงกับผู้ประสบภัยว่ารอบละ 50,000 ถูกไหม ถูกป่ะ เสียรายได้ดิมึงมาฟรีนี่กูต้องเสียตังค์อ่ะ คือของถ้ามากับฉันน่ะฉันต้องเสียตังค์น่ะแต่ว่าอ้าวอยู่ดีๆมาตัดหน้ามารับฟรี มันกลายเป็นว่าเกิดความขัดแย้งทางธุรกิจ มันไม่ได้เกิดจากปัญหาอารมณ์ของผู้ประสบภัย แต่เป็นผลประโยชน์ด้านธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังและเป็นเหตุทำให้มีการปะทะกับกู้ภัยมันกลายเป็นกู้ภัยกับกู้ภัยทะเลาะกัน กู้ภัยที่หัวการค้าในแง่ทริกกี้ในแง่เทาๆหน่อยไปตกลงกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมเฮ้ยเดี๋ยวกูพาออกไปแต่มึงจ่ายให้กูนะ 50,000 แต่อยู่ดีๆกู้ภัยถล่มมาจากไหนก็ไม่รู้กู้ภัยที่เขาทำด้วยใจเต็มร้อย โผล่มารับฟรี อย่างนี้เป็นต้น เขาบอกว่ากรณีนี้สะท้อนให้เห็นว่าหลายเหตุการณ์ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยอาจมีความซับซ้อนอยู่ โดยเฉพาะในพื้นที่ประสบภัยที่มีธุรกิจเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือประชาชนเข้ามาเกี่ยวพัน อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของเพจที่ชื่อว่าชิมลาง แต่ทุกท่านก็ใช้วิจารณญาณ ทุกท่านใช้วิจารณญาณว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ใช่หรือไม่ใช่ใช้วิจารณญาณแต่ แล้วอย่าลืมว่าหาดใหญ่โดยเฉพาะเขต 8 น้ำท่วมทุกปีนะคะ มันเป็นไปได้ไหมที่มีธุรกิจแบบนี้ มันมีธุรกิจแบบนี้มันคือการรีดไถอย่างหนึ่งนะเนี่ยคือคั้นแล้วผู้ประสบภัยจะไม่จ่ายก็ไม่ได้ เพราะว่าออกจากตรงนั้นไม่ได้ ถูกไหม ใช้วิจารณญาณเพราะเพจใหญ่เริ่มต้นเปิดประเด็นก่อนคนอื่นแล้วมันเป็นเรื่องจริงก็มีแต่กุเรื่องหรือว่าเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาโยงกันแล้วก็กลายเป็น fake news ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย พิจารณาแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันมีวีรกรรมหลายอย่างนะเขต8ยิงใส่กู้ภัยไม่รู้ว่าเจอจากผลประโยชน์ขัดผลประโยชน์หรือว่าเกิดจากผู้ประสบภัยเองก็ไม่รู้แหละ ล่าสุดมันมีประเด็นที่วัยรุ่นเขต8ออกมาโพสต์ บอกว่า ไม่ต้องห่วงนะไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นนะกูปล้นมาหมดละ นะบอกว่าเนี่ย แล้วก็โพสต์ของที่ได้มาจากเซเว่นมีทั้งเหล้าทั้งเบียร์มีทั้งบุหรี่มีมากมายแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลหลายคนบอกว่าเอ้ย ทำไมบ้องตื้นอย่างนั้นทำไม คิดว่าโซเชียลจะไม่มีคนเห็นเหรอเดี๋ยวนี้มันก็ไวรัลได้ไวรัลและตำรวจจะมาหาในเวลาไม่ช้านะจ๊ะนะคะประเด็นเรื่องของการปล้นเซเว่นปล้นเซเว่นอีเลฟเว่นเขต8เหมือนกันนะคะ มันมีวัยรุ่นเดี๋ยวจะให้ดูภาพนะ แล้วอ้างบอกว่าตัวเองนี่แหละ เป็นคน ไปปล้นเซเว่นเองเป็นคนไปจี้ชิงทรัพย์เอง วัยรุ่นเขต8โพสต์อวด ไปปล้นเหล้าบุหรี่ เนี่ย ประมาณแสนกว่าบาทอยู่ที่ผมนะเน้นเหล้าเบียร์ยาสูบใครไม่เปิดผมเปิดเองไม่รู้ว่าโง่หรือฉลาดทุกท่าน เนี่ยภาพเนี้ย อาจจะต้องเบลอหน้าเด็กคนนี้ไว้หน่อยเป็นวัยรุ่นและนี่คือภาพที่เขาไปปล้นมาค่ะ คือปล้นเนี่ยต้อง2คนขึ้นไปนะแต่ถ้าหากว่าคนเดียวคือจี้ชิงทรัพย์คือชิงทรัพย์เนาะ คือจี้นะ อันเนี้ยพูดคำว่าปล้นแสดงว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 2-3 คน นี่คือเบียร์นี่บุหรี่เต็มไปหมด แล้วก็โพสต์ บอกว่า ประมาณแสนกว่าบาทอะตอนนี้อยู่ที่ผมนะ เหล้าเน้นเหล้าเน้นบุหรี่เน้นเหล้าเน้นเบียร์เน้นยาสูบใครไม่เปิดผมเปิดเอง และโพสต์ลงใน IG Story นะคะ เพจ Army Military Force Military Force นะคะก็ออกมาโพสต์เรื่องนี้ บอกดูเหมือนภูมิใจ นะหนุ่มหาดใหญ่เขต8อวดฉ่ำภูมิใจปล้นเหล้าปล้นเบียร์บุหรี่สินค้าอื่นในเซเว่นร่วมแสนก่อนอัพลงในสตอรี่ดูภาพนี้ก็แล้วกัน นี่ โพสต์ภาพนี้ลงใน IG Story ดูสิเยอะมาก เยอะมาก เห็นไหมคะ หลายคนเลยบอกโอ้โห แบบนี้ตำรวจอยู่ไหน ตำรวจอยู่ไหน ล่าสุดทุกท่าน ล่าสุดมันมีภาพนี้ออกมา เดี๋ยว อันนี้แค่ปล้นเซเว่น มันมีปล้นรถขนเบียร์อีกนะ มีปล้นรถขนเบียร์ ไม่แผ่ว เขต 8 หาดใหญ่ไม่แผ่ว ชาวบ้านเขต 8 แห่ขนเบียร์จากตู้คอนเทนเนอร์กลางเมืองหลังน้ำลด วิกฤตน้ำท่วม มีเพจเจ๊มอย เจ๊มอยวี